อันนี้ผมให้เงินไว้กินข้าวเด้อคันหิว
สาธุสาธุ
คันหิวบ่จักสิไปกินไสก็มากินอยู่กับห้านผมก็ได้เข้าใจบ่มาหาลูกน้องผมเดี๋ยวผมสั่งไว้ให้
แฟนจอนนี่บ่ครับ
ครับจอนนี่เด้อครับจอนนี่ผมเป็นกำลังใจให้เด้อขนาดคันย่างมาแถวนี้คันหิวข้าวหิวน้ำก็แวะมากินข้าวเด้อ
โอ้ จ้ะบ่แล้วบ่กล้าแล้วเกรงใจเนาะ
เออบ่เป็นหยังเอาเป็นว่าถึงว่าได้คุยกับผมแล้วผมอนุญาต มานี่มานี่มานี่ เสียเงินค่ารถ ระวังรถระวังรถ ใส่เห็นเห็นตั้งแต่ยางมาได้ไกล โอ้มาฮอนหนาลานผมเลย ไอ้บอกรถแล้วเนี่ยก่อน อันนี้มันนี่ไอ้บอกใครกล้อง อ่ะเดี๋ยวผมยางไปเลยปะ สวัสดีครับ มาได้ใช้ไอ้
มาจาก
มานี่มานี่มานี่เขามารถรถติดตาม มาได้ใส่ครับ
มาจากบ้านกอไปหาหลานก็บ่พ้อเขาพ่อใหญ่ก็ย่างอยู่นี่ล่ะซุมื้อ
ย่างอยู่นี่ซุมือ
จ้ะยามเช้านี่พ่อใหญ่ก็ย่างอยู่นี่แหล้ว
เจ้ากินข้าวแล้วยัง
บ่จ้ะพ่อใหญ่ บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังลูกหลานก็หาก็เขาไปอยู่ชลบุรีกันหมดก็พ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้ไปไสแล้ว ก็อยู่บ้านเช่า ตะกี้นี่เพิ่น
ถอดแม่เราเบิ้งถอดแม่เรา
ไอ้ครับผมซอยคารถเลยลุงครับ ลุงซอยคารถลุง
จ้ะสาธุสาธุเด้อมีความสุขความเจริญเด้อ
อ๋อครับ ไอ เดี๋ยวให้ถามให้ผมถามก่อน
จ้ะ
เป็นคนจังหวัดไหน
อยู่อุบลนี่แหละจ้ะ
อยู่บน
จ้า
ย่างสิย่างไปใส่ดิ
อยากไปหาวังหินไปนอนกับหมู่
อ๋อสิไปนอนน้ำมูยุทธาวังหิน
จ้าเพราะว่านอนอยู่นี่มันขี้เมามันหลายพ่อใหญ่ย้าน
อ่ากินข้าวแล้วยัง
บ่แล้ว
ไอ เดี๋ยว พัดไปนั่นนั่นนัด ไปตักเข่าพระจานหนึ่งอยู่ขั้วมาให้เขาพอแล้วกิน
ใส่ใส่ถุงก็ได้
ทำไม เออใส่ถุงนัดใส่ถุงเด้อ
จ้า
ใส่ถุง
เดี๋ยวมันสิคำไปย่างยาก
เจ้ามีเงินติดโตบ่
ไป บ่แล้วจ้ะพ่อใหญ่มีมีอยู่
มีเงินบาทบ่ร้อยหนึ่งนะ
พ่อใหญ่มีอยู่ลูก มีอยู่แปดบาท
มีจักบาท
แปดบาท
อ่าอันนี้ผมให้เงินไว้กินข้าวเด้อคันหิว
จ้า สาธุสาธุ
คันหิวบ่จักสิไปกินไสก็มากินอยู่กับห้านผมก็ได้เข้าใจบ่มาหาลูกน้องผมเดี๋ยวผมสั่งไว้ให้
จ้ะเพราะว่า เห็นเขาบอกจอนนี่แซ่บจอนนี่แซ่บพ่อใหญ่ย่างตายอยู่นี่เลยตลอด
เงอ อ่า เอาสั
แม่นแม่นจอนนี่บ่ครับ
ครับจอนนี่เด้อครับจอนนี่ผมเป็นกำลังใจให้เด้อ
โอ้ จ้า
เอาเจ้าสิย่างต่อเดี๋ยวสันจะขาเอาเข่าก่อนจะเข้าไปกินน้ำทางเด้อ
จ้า
มีหยังกะจังเขาให้เขามาหาผมอยู่นี่ ตกลงมีหมองนอนอยู่เนาะ
อย่างนี้จ้า
อ่าเดี๋ยวเอาเข่าผมไปกินนะ
สาธุสาธุ
มือนาขันย่างมาแถวนี้ขันหิวเข่าหิวน้ำก็แวะมากินเข่าเด้อ
จะบ่แล้วบ่กล้าแล้วเกรงใจเนาะ
เออผมเป็นหยังเอาเป็นว่าถึงว่าได้คุยกับผมแล้วผมอนุญาต บอกมาหานี่มาหาแม่ครัวผมเนี่ยครูมันตามมาคุ้มอยู่นี่นี่ นะอ่า เอามาพี่รถรถสิตามผมมา อ่า ซื้อจริงซื้อหยังนี่
พ่อใหญ่จ่อย
พอยังจอยซื้อจริงเหรอ
ซื้อจริงสมานบัวพุทธ
มีหยังอยากฝากไปถึงลูกหลานบ่ ลูกหลานที่ เอาเอามีหยังอยากบอกจะความในใจบอกไป
จะ ให้มาหาพ่อแน่เด้อพ่อคิดฮอด
โอ้มีลูกบ่
จ้ะ สาว
หวี
มันก็หลายปีแล้วแล้วเพิ่น
เอาบ่ ขึ้นฮอดแม่นบ่ ขึ้นฮอดลูกเฮา โอ้ยลูกเอ้ยน้องลานี่คือพอโตเด้อขันเห็นคลิปไอ้จอนนี่ ให้หูเด้อว่าพอโตลำบากรถยางไปยางมายังมีความขึ้นฮอดลูกแม่นบ่ เอาเอาเอาเบิ่งหาเธอลูกเห็นคลิปนี้ น้ำตาเราผ่านหน่วยเด้อ เอาพอเอาเว้าฝาก อยากอยากเว้าหยังความรู้สึกจากใจบอกเลย
คิดฮอด
ฮะ
คิดฮอด
คือฮอด มีโอกาส กลับมาเบิ่งเล่าในเด้อล่ะนะนี่คือ ไอ้บ่ฮู้ดอกว่าเรื่องเล่าเป็นแบบมาจังได กับพ่อเล่าข้างทางไอ้ก็เลยเอิ้นเล่ามากินข้าวให้เงินเล่าหมูมอเตอร์เวย์ให้เศร้าบาทไอ้จอนนี่ให้ร้อยนึงเมื่อกี้อ่า แต่เดี๋ยวคันทานผ่านมาแถวนี้อีกก็สิเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเล่า คืนฮอดเด้อลูกหลาว่าซั่นประโยคนี้น้ำตาผมสิไหลเลย โอ้ เอามีหยังอยากจะเว้าถึงลูกสาวบ่ สั้นๆฮะ
ฮอด คิดฮอด
คืนฮอด
มาหาแหน่
มาหาแนวว่าซั่น พอยังถ่ายอยู่หม่องเก่าแม่นบ่ คืนฮอดมาหาแน่พอยังถ่ายอยู่หม่องเก่า โอ้อะน้ำตาสิไหลน้ำเดี๋ยวถ่านั่งถ่าเอาเข่าจะเข้าได้พอเด้อ อ่าแล้วก็มีหยังกับขาเหลือหยังกับจังคอยให้ผมซอยเหลือหยังกับเขามาหาผมอยู่นี่นะหิวเขาหิวน้ำกับมาอยู่นี่เด้อ อ่าโอเคครับอ่าพี่น้องครับโอ้เนี่ยชีวิตคนเฮาครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ